การปลุกเสก การปลุกเสกคือการบรรจุพลังเข้าไปที่วัตถุมงคล กระทำโดยพระเกจิอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ฆราวาสเพื่อให้วัตถุมงคลนั้นมีพลังเข้มขลังสามารถช่วยเหลือผู้บูชาวัตถุมงคลนั้นๆได้ ลูกเทพ ลูกเทพคือตัวหุ่นหรือตุ๊กตาที่ผ่านกระบวนการเชิญญาณให้มาสถิตอยู่ในตัวหุ่นหรือตุ๊กตามิใช่การปลุกเสกเฉกเช่นกุมารกุมารีผู้เลี้ยงสามารถเล่นกับน้องคุกคีกับน้องได้และสามารถพาไปไหนมาไหนได้น้องเป็นลูกศิษย์ของเทพเราเลยเรียกน้องว่าลูกเทพ รัก-ยมจะมีลักษณะเป็นตุ๊กตาเด็กตัวเล็กๆ2ตัวอยู่ติดกันอยู่ในขวดแก้วใส่น้ำมันจันทร์หรือน้ำมันพรายโดยสมัยโบราณนิยมแกะตุ๊กตาเด็กจากไม้รักตายพรายกับไม้มะยมตายพรายที่มาจากป่าเพราะเชื่อกันว่าไม้ที่ตายพรายเหล่านี้มีวิญญาณหรือเทวดาดูแลอยู่คำว่าตายพรายหมายถึงต้นไม้ที่ยืนต้นตายไปเองโดยธรรมชาติแต่ปัจจุบันไม้รักตายพรายกับไม้มะยมตายพรายหายากมากจึงใช้ไม้มะยมป่ากับไม้รักธรรมดาแทนสมัยก่อนเชื่อกันว่าถ้าได้ไม้ตายพรายทั้งสองมาแกะเป็นรัก-ยมจริงๆจะมีอิทธิฤทธิ์แก่กล้าโดยที่แทบจะไม่ต้องนำมาปลุกเสกเลยก็ย่อมได้แต่เนื่องจากไม้ตายพรายหายากแล้วในปัจจุบันจึงต้องนำมาปลุกเสกกับครูบาอาจารย์วิชาอาคมจะต่างๆกันไป กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่มาของกุมารทองมาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งานโดยกุมารทองจะมีวิญญาณของเด็กผู้ชายหากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้จะเรียกว่าโหงพรายกุมารทองนั้นแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่หรือที่เรียกว่าตายทั้งกลมผู้มีวิชาอาคมจะนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูกจากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณระบุถึงการทำกุมารทองสรุปว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกลมแล้วประกอบพิธีกรรมพาเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่วด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทองต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้นทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้นโดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้างไม้รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้างไปจนถึงโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมารและปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสี่และเรียกอาการ32ให้มันเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา ลูกกรอกคำว่าลูกกรอกโดยแท้จริงแล้วสมัยโบราณใช้เรียกเด็กที่ตายในท้องแม่ตั้งแต่เล็กๆซึ่งแตกต่างจากกุมารทองที่ใช้เรียกเด็กที่เกิดมาก่อนแล้วถึงตายลูกกรอกที่ตายในท้องแม่นั้นเชื่อกันว่ามีศักดิ์เป็นเทพมาเกิดเพียงแต่ยังมีกรรมติดตัวมาทำให้มาเกิดเวลานั้นยังไม่ได้ลูกกรอกจะมีอวัยวะครบ32เหมือนคนโดยทั่วไปเพียงแต่ขนาดจะเล็กกว่าปกติเนื้อตัวจะแห้งเหี่ยวยุบลงไป ความหมายของคำว่ากรอกที่แท้จริงแล้วคือแห้ง เมื่อได้ลูกกรอกมาแล้ว จะนิยมวางบนผ้าขาวใส่พานไว้ โดยนำดอกไม้ของเล่นขนมต่างๆมาบูชา เพราะเชื่อกันว่าจะปกป้องคุ้มครองผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หรือผู้เลี้ยงดูให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ โชคลาภและเจริญรุ่งเรือง เงินทองอุดมสมบูรณ์ โหงพราย กล่าวกันว่าโหงพรายคือผีประเภทนางไม้ ผีพรายส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิง อีกนัยหนึ่งหมายถึงผู้ที่เสียชีวิตอย่างทรมาน เช่นจมน้ำฆ่าตัวตาย ถูกฆาตกรรมอุบัติเหตุ เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุให้วิญญาณมีความอาฆาตพยาบาท เรียกว่าผีตายโหง รวมหมายถึงผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วเสียชีวิต หรืออาจเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง ที่เรียกว่าตายทั้งกลม จึงเป็นที่มาของขลังประเภทดังกล่าว โดยสร้างจากของอาถรรพ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศพที่เสียชีวิตในลักษณะข้างต้น ปั้นเป็นรูปคล้ายผู้หญิงแบบพิมพ์ลอย แล้วปลุกเสกจนเกิดนิมิต เป็นดวงไฟลอยวนเวียนอยู่ในพิธี จนกระทั่งหายวับเข้าไปในหุ่นรูปปั้นนั้น ว่ากันว่าหงพรายกระซิบมีอานุภาพทางเมตตามหานิยม บอกโชคลาภ สามารถที่จะทำให้ผู้เลี้ยงล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้อย่างแม่นยำ เรียกว่าการกระซิบบอกให้รู้ คล้ายกับผู้เลี้ยงมีตาทิพย์หูทิพย์ หุ่นพยนต์ รูปที่ผู้ทรงวิทยาคมเอาวัตถุมาผูกขึ้น แล้วเสกเป่าให้เหมือนเป็นรูปที่มีชีวิต เป็นความเชื่อในวิชาไสยศาสตร์ไทยโบราณ เรียกว่าวิชาผูกหุ่น โดยใช้หญ้าแพรก ไม้ไผ่ขี้ผึ้งผ้าเป็นต้น ทำเป็นหุ่นคนมีแขนขา และปลุกเสกด้วยคาถาอาคม มีการตั้งธาตุหนุนธาตุ เรียกอาการ 32 จนหุ่นนั้นเสมือนมีชีวิต เชื่อว่าใช้งานตามคำสั่งของเจ้าของ ดังปรากฏในวรรณกรรมเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน สมัยโบราณนิยมทำไว้เฝ้าบ้านเรือน หรือสวนไร่นา ทำเป็นเครื่องรางพกพาติดตัวก็มี ควายธนู เป็นเครื่องรางตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ สะท้อนให้เห็นระบบความเชื่อทางไสยศาสตร์ ของสังคมเกษตรกรรม อันมีความผูกพันกับวัฒนธรรมข้าว ซึ่งเลี้ยงวัวควายไว้ใช้งานในด้านการเกษตร วิชาเหล่านี้เป็นการทำหุ่นพยนต์รูปแบบหนึ่ง หุ่นพยนต์สามารถทำได้ทั้งรูปคนและสัตว์ ที่นิยมมีทั้งวัวธนูและควายธนู สามารถสร้างได้หลายวิธีเช่น สานจากไม้ไผ่ ปั้นด้วยดินผสมมวลสาร ปั้นจากขี้ผึ้ง ไปจนถึงหล่อขึ้นด้วยโลหะอาถรรพ์ เช่นตะปูโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กผนังผีพราย เหล็กยอดเจดีย์เป็นต้น เอามาหลอมรวมกันหล่อเป็นรูปควาย บางสำนักใช้โครงเป็นไม้ไผ่ แล้วพอกด้วยครั่งที่ได้จากต้นพุทรา เมื่อทำสำเร็จแล้วต้องปลุกเสกตามพิธีกรรม แล้วเลี้ยงไว้ให้ดี ต้องหาหญ้าและน้ำเลี้ยงเสมอ เชื่อว่าสามารถใช้ให้เฝ้าบ้านหรือไร่นา ใช้งานได้ตามความประสงค์ ทั้งป้องกันภูตผีและโจรผู้ร้าย และสามารถสั่งให้ไปสังหารคู่อริได้อีกด้วย ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ